หยุดทำ5สิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดแฟนไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะ คนที่ทำอะไรมากเกินไป ให้อะไรที่มากเกินไปกับแฟนเนี่ย เราสังเกตไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะกลายเป็นเหมือนกับของตายในความสัมพันธ์นั้นๆ เขาจะยังไงกับเราก็ได้ เขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่เขากลัวจะสูญเสียไปพอแบบหันมาเมื่อไหร่ก็เจอปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่รู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นรองทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณกำลังเจอว่าแฟนเนี่ยไม่ค่อยเห็นค่านะคะไม่ให้ความสำคัญหรือว่าเห็นคุณเป็นสิ่งสุดท้ายเนาะแล้วอยากจะพูดอะไรก็พูดไม่ค่อยให้ความเคารพอันนี้แสดงว่าเราพลาดอะไรบางอย่างสิ่งที่ห้ามทำเลยก็คือว่าเราต้องหยุดพยายามเอาใจเขามากเกินไปนะคะคนเนี่ยเวลามามีใครเอาอกเอาใจมากเกินไปเนี่ยค่ะแรกๆอาจจะรู้สึกดีด้วยถูกไหมรู้สึกดีจังมีคนมาดูแล take care แต่เมื่อไหร่ที่มันมากไปมันบ่อยไปมันเป็น pattern เดิมนะคะเขาก็จะมองคนคนนั้นเหมือนกับต่ำลงไงแล้วเราก็จะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่เขารู้สึกว่าจะยังไงกับเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดเอาใจเขามากเกินไปแต่ว่าให้หันมาดูแลตัวเองบ้างหันมาสนอกสนใจตัวเองบ้างนะคะดูแลตัวเองบ้างนั่นเองนะข้อที่2นะคะหยุดยอมรับพฤติกรรมที่ไม่ดีครูยกตัวอย่างให้สมมุติเราโดนวิจารณ์แบบแรงมากเลยพูดแบบด้อยค่าเราอันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน pattern นี้ซ้ำๆโดยที่คุณไม่ได้ปริปากบอกเขาเลยนะว่าเธอฉันรับไม่ได้นะเขาจะยิ่งทำเยอะขึ้นทำบ่อยขึ้นค่ะคนเนี่ยเมื่อเขาได้รู้สึกว่าเขาได้กดใครลงต่ำอ่ะมันจะรู้สึกดีกับตัวเองไงเข้าใจใช่ไหมแต่มันเป็นวิธีการที่เขาใช้แล้วมันผิดนะคะแต่เขาคิดว่ามันถูกเมื่อคุณยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง train เขาอะว่าเธอสิ่งนี้มันไม่ถูกโดยการที่คุณจะต้องบอกเขาค่ะว่าการวิจารณ์แบบนี้มันแรงเกินไปคุณรับไม่ได้นะคะแล้วมันก็กระทบกับความรู้สึกของคุณมากๆด้วยหรือพฤติกรรมไม่ดีอีกแบบนึงเช่นพยายามที่จะเข้ามาในโซเชียลของคุณนะคะหรือว่าเข้ามาในโทรศัพท์ในโน้ตบุ๊กส่วนตัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนนี่เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยนะคะเขามองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจนะคะแล้วเราหยุดยอมรับเวลาเขาล้ำเส้นน่ะแล้วก็แบบสื่อสารออกไปอย่างเงี้ยครูว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยดูมีคุณค่ามากกว่าดีกว่าปล่อยให้เขานึกอยากจะทำอะไรก็ทำแม้ว่าการล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเรามากเกินไปทั้งที่เรารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังยอมอีกอันนี้คุณจำไว้เลยนะเขาจะไม่เห็นคุณค่าของคุณเลย3นะคะหยุดเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อแฟนนะคะโอ้บางคนนี่เปลี่ยนแบบสูญเสียความเป็นตัวเองไปเลยนะครูยกตัวอย่างให้สมมติคุณเป็นคนที่ชอบการเต้นรำนะคะเต้นรำแบบอาจจะแบบแนวเขาเรียกว่าแนวออกกำลังกายอะเนาะหรือแนวแบบเข้าแบบคลับอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะแต่มันเป็นงานอดิเรกที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณหลงไหลมันอะพอคุณมีแฟนปุ๊บแฟนบอกว่าไม่ชอบมากๆคุณหยุดเลยหยุดทำเลย <laughs> อันนี้จริงๆนะคุณจะบอกว่าคุณต้องคุยกับเขาให้เข้าใจตั้งแต่เป็นแฟนกันเลยนะคะแบบเริ่มต้นเลยอะว่าสิ่งนี้มันคือ passion ของฉันมันคือสิ่งที่ฉันหลงไหลอะมันคือสิ่งที่แบบฉันรู้สึกว่าฉันได้ไปทำแล้วฉันเหมือนได้ชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก fulfill ตัวเราอะมากๆถ้าเกิดว่าเขาให้คุณหยุดทำอะอันนั้นเหมือนกับบางทีเขาก็ไม่ได้รักเราเท่าไหร่แล้วเราก็ยอมแบบหยุดสิ่งนี้เพื่อเขาเลยไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับมาบ้างนะถ้าหยุดทำนะ <laughs> ให้อีกอันหนึ่งนะคะ เราแบบพยายามเปลี่ยนสไตล์เนาะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวมากๆอ่ะเพื่อเขาเวลาเราเปลี่ยนสไตล์แนวๆนี้นะแล้วมันไม่ใช่ตัวเองอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าใส่แล้วแบบมั่นใจอ่ะกลายเป็นยังไงเดินเหินก็แบบเสีย self อีกเดินก็แบบไม่มีความมั่นใจรู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอ่ะมันขัดขัดยังไงก็ไม่รู้คุณมีความสุขไหมอ่ะคุณเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่เพราะฉะนั้นอ่ะเราคบใครอ่ะนะ <laughs> บอกเขาสื่อสารตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าฉันอ่ะสไตล์เนี้ยฉันแต่งมาสไตล์เนี้ยมาตั้งนานแล้วนะคะแล้วฉันก็รู้สึกว่าการแต่งตัวสไตล์เนี้ยมันทำให้ฉันมีความมั่นใจมีความสุขที่จะทำมันลองเช็คกันดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปหยุดทำอะไรในแนวอย่างเงี้ยที่มันเอาใจเขามากเกินไปบางทีเนี่ยเราไปหยุดแต่งตัวสไตล์ที่เขาไม่ชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าหยุดทำงานอดิเรกบางอย่างตัวคุณน่ะจะหมดความสุขและเขาอ่ะก็จะสามารถ control คุณได้นะคะแล้วดีไหมไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าคุณจะดูด้อยคุณค่าลงนั่นเองข้อที่4ค่ะหยุดลงทุนเวลามากเกินไปนะคะจริงๆคู่รักที่ดีมันต้องลงทุนเวลาให้กันแต่ไม่ใช่ว่าทุ่มจนแบบว่าตัวคุณนี่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยบางคนนะนั่งจับโทรศัพท์นะคะ <laughs> แล้วก็ส่งข้อความหาแฟนเนาะทั้งวันเลยอ่ะไม่ตอบอ่ะอะไรอ่ะไม่ตอบปุ๊บไปไถไปส่องโซเชียลของเขาต่ออีกนะคะคือต้องแบบรู้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่มันกลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำอะไรไงเราไม่ได้พัฒนาตัวเองไงนึกออกไหมคะจริงๆเนี่ยทุ่มเทเวลาให้ได้แต่ว่าเราจะต้องไม่สื่อสารจนเขารู้สึกว่าเราอ่ะไม่มีอะไรจะทำถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน stage นั้นนะ stage ที่เขารู้สึกว่าดูท่าทางไม่ค่อยมีอะไรทำเลยอะทักทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมรู้สึกคุณต่ำกว่าทันทีเพราะฉะนั้นหยุดทำสิ่งนี้นะคะข้อที่5นะคะหันมาเมื่อไหร่ก็เจอเนาะ <laughs> อันนี้บางคนอาจจะไม่ get นะหลายคนอาจจะแบบครูหนูต้อง standby ผมต้อง standby ตลอดอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้เขารู้ว่าผมอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลาเขาจะได้สบายใจนะคะแรกๆมันเป็นอย่างนั้นได้นะแรกๆอาจจะมี mindset ประมาณนี้ครูว่าดีเนาะมันทำให้คู่รักเนี่ยมันเชื่อมกันได้มากขึ้นนะคะเขารู้สึกคุณเอาใจใส่ถูกไหมแต่พอนานไปนานไปอ่ะหันมาเมื่อไหร่ก็เจอนี่มันก็เป็นไงคะมันก็เลี่ยนเหมือนกันนะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณอ่ะคือต้องมีพื้นที่หรือมีโลกของตัวเองบ้างมีระยะห่างบ้างถ้าวันนี้คุณติดกันแจเลยหันมาเมื่อไหร่ก็เจออ่ะนึกออกปะแล้วคนเนี่ยเวลามันใกล้กันมากๆเนี่ยมันจะเห็นพฤติกรรมที่มันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพูดเดิมๆทำเดิมๆคิดแบบเดิมๆแล้วมันก็จะน่าเบื่อเพราะฉะนั้นครูเกตอยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามมีระยะห่างบ้างเนาะไม่จำเป็นต้องแบบต้องห่างแบบทั้งวี่ทั้งวันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่าแฟนเราอยากจะออกไปหาเพื่อนสักชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยปล่อยเข้าไปไม่ใช่ว่าตามโทรจิกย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 ิก วิดีโอคอลมาหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยเช็คอินมาหน่อยซิครูว่าอันนี้บางทีมัน control ไงมันมากเกินไปเขาจะรู้สึกอึดอัดเหมือนตัวเราเนี่ยเราอยากจะกลับบ้านไปหาคุณแม่คุณพ่อเราอย่างเงี้ยเอาถ้าเขาโทรตามยิกเรารู้สึกไงบ้างอะอึดอัดจังเลยอะไรอะเรามาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เรามาเยี่ยมญาติญาติถูกไหมคะเราอยากจะมีเวลาส่วนตัวของเราบ้างเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนสองคนเนี่ยมันไม่ตามกันจนมากเกินไปให้พื้นที่กันบ้างอย่างเงี้ยค่ะโอ้คุณจะรักกันมากๆเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าอีกคนนึงอะเข้าใจเราโอเคนะใครที่อยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะในการทำให้แฟนเห็นคุณค่าของคุณก็อยากจะให้มาลงเรียนในคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงคอร์สนี้นะคะอันนี้เป็นคลิปสอนที่ครูเกรซทำให้ไว้จบแล้วนะคะเราสามารถเข้ามาฟังย้อนหลังได้ตลอดชีพเลยราคาเต็มจะอยู่ที่ 8,900 นะสำหรับคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะครูจะให้โปรเพียง 1,390 เป็นราคาที่ดีมากนะคะเพราะว่าเนื้อหาเป็นจิตวิทยาล้วนๆเลยนะคะเราสามารถนำไปประยุกต์ได้นะคะกับแฟนกับเพื่อนก็ได้กับญาติก็ได้กับคนที่คุณติดต่อดีลธุรกิจด้วยก็ได้นะคะจิตวิทยาเหล่านี้ใช้ได้กับทั้งชายและหญิงเนาะเพราะฉะนั้นเรียนได้หมดเลยเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เข้ามาเรียนได้นะคะคุณรู้ไหมว่าในนี้นะครูจะสอนให้เราเนี่ยรู้วิธีการนะว่าวิธีการที่เราจะวางตัวให้เป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาแฟนต้องทำยังไงนะคะไม่ใช่การตามแน่นอนไม่ใช่การไล่ล่าแน่นอนค่ะไม่ใช่การเช็คการส่องไม่ใช่แน่นอนเนาะเราต้องรู้วิธีถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะเดินผิดทางนะคะแล้วก็ครูจะให้วิธีการที่ทำให้แฟนเนี่ยเห็นคุณ เป็น priority แรกๆในชีวิตเขาไม่ใช่สิ่งสุดท้ายถ้าวันนี้เนาะคุณต้องอะไรอะไรก็หลังสุดเสมอเนี่ยอย่างนี้คือความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพนะคะเพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เป็นคนสำคัญเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่สำคัญนะคะความสัมพันธ์จะเดินเข้าสู่การเสื่อมลงเรื่อยๆเนาะใครอยากได้เทคนิคนะเข้ามาลงเรียนคอร์สนี้นะคะ เดี๋ยวติดต่อแอดมินไปตามช่องทางที่เกดขึ้นให้ที่หน้าจอท้ายคลิปนะคะหรือว่ากดจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะติดต่อแอดมินไปนะคะ